กล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย
ขอกล้องหน่อยนะครับบอสไบร์ท เดี๋ยวนะครับขอกล้องนี้นะครับ
หาโฟกัสอยู่ครับ
พี่โจ้ถ่ายให้หน่อยดิ
ได้ได้
ขอก่อน
ขอสามคนด้วยนะ
หนึ่ง กล้องนี้นะครับ
ครับ น้องบอสขอเข้าห้องน้ำก่อน พี่พูก่อน
ครับ
น้องบอสเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ให้ใคร
ภาพมันไม่ได้มองกล้อง
สองหรือสามใบด้วยใช่ไหม หนึ่งสองสาม
มือสั่นว่ะแก่แล้ว
ไปบอสเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน